สวัสดีค่ะ พี่เพียงน้องพ้อกันอีกตามเคยนะจ้า มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะจ๊ะ กำลังบ่ายโมง 52 นาทีเนาะจ้ะ หมู่เจี๊ยบสิไปห้างพี่น้อง พาลูกชายไปกินข้าวย้อนหลังวันเกิดเอมินจ้า 2 ขวบแล้วพี่น้อง ไวไว นั่งข้างหลังนั่น ถ่าพ่อเพิ่นนะจ๊ะ คือก็เลยก็เลยก็เลย ตอนนี้กำลังถ่าสามีเพิ่นเอาน้องหมาไปให้แม่ย่าเนาะจ้ะ เพราะว่าฮ้องตามพี่น้อง น้องหมาก็ฮ้อง ปิดประตูสิเพิ่นก็ฮ้องตาม ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไปฝากแม่ย่านำ แล้วก็หมู่เจี๊ยบก็สิไปกินข้าว วางแผนกันเนาะจ้ะ พาลูกไปกินข้าว แล้วก็พาไปเล่นเนาะจ้ะ สนามเด็กเล่นของเพิ่นในห้างอะไรพี่น้อง เจี๊ยบบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าหยัง สำหรับไว้เด็กน้อยเล่นได้ มันมีแบบพวกแบบของเล่นของหยังเนาะจ้ะ นั่นแหละ แล้วก็จะพาไปซื้อเสื้อผ้าของเพิ่น เพราะว่าพี่สาวเจี๊ยบน่ะ เพิ่นโอนเงินให้หลานเพิ่นเนาะจ้ะ 100 ยูโร แล้วก็หมู่ของเพิ่นอีก 50 ยูโรเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว ตอนนี้เจี๊ยบกับแฟนกำลังรอแม่ย่าแล้วจ้ะ ตกลงคือแม่ย่าไปนำแล้วพี่น้อง เพราะแฟนเจี๊ยบเพิ่นถามว่าแม่ฉันไปด้วยได้ไหม ฉันว่าได้ ทำไมจะไม่ได้ เพิ่นก็เลยเอาน้องหมาขึ้นไปไว้อีกวันนี้ ถ้าเพิ่นแต่งตัวนะจ๊ะ ลงมาไปกินข้าวนำกัน <laughs> ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิไปกินข้าวร้านอาหารน่ะ Where you want to go to eat? Italy or American or pizza or นี่จ้ะ ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นสิไปกินอันใดเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่ย่าลาวไปนำ เพิ่นกินอาหารอันหยังนะ พวกปลาบ่ได้เนาะพี่น้อง เราต้องไปเดินหาดูร้านก่อนว่าเราจะกินร้านไหนเนาะ อ่ะดูดู มันโผล่
Sillä on hyvä pissa. Mene, mene, mene. Mene, mene, mene. Varo, koira.